สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจ ในรอบวันครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับเป็นคลิปสั้นๆครับมีอะไรมาพูดถึงกันบ้างเกี่ยวกับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับ มากันที่เรื่องแรกครับก็มีการอัปเดตจากโชลทานชาเลเกอร์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวสายแมนยูนะครับ ก็ได้มีการให้ข้อมูลในเรื่องของจูเลียนทิมเบอร์นะครับ ซึ่งตามรายงานเนี่ยออกมาอย่างไรกันบ้าง ชาเลเกอร์เนี่ยบอกว่าตอนนี้นะครับดีลของจูเลียนทิมเบอร์กับแมนยูเนี่ย ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นเช่นเดียวกันด้วยนอกจากแมนยูนะครับ แต่ว่าที่มันลุ้นได้เนี่ยก็คือเอเย่นของทิมเบอร์เนี่ยเดินทางมาถึงที่อังกฤษแล้วนะครับเพื่อสอบถามเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับแผนงานของทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าสโมสรแมนยูเราเนี่ยคือตัวเต็งในการเซ็นสัญญาคว้านักเตะรายนี้เข้ามาครอบครองในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็คือมี การเคลื่อนไหวแบบเบื้องต้นนะครับยังไม่ถึงขั้นที่เจรจาไปไกลแล้วนะครับ รอติดตามกันหลังจากนี้นะครับก็ลุ้นกันได้นะครับในเรื่องของยูเรนทิมเบอร์เพราะว่า สื่อดังๆนะครับนักข่าวดังๆที่อันดับต้นๆเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลออกมาเหมือนกันว่า ทิมเบอร์มีโอกาสเป็นนักเตะ รายแรกๆนะครับที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนยูในยุคของเทนฮากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการที่เตรียมตัว ก่อนซีซั่นหน้านะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าเทนฮากเนี่ยได้มีการสั่งลูกทีมจริงนะครับให้กลับมาก่อนกำหนดนะครับก็คือจะมีเวลาพักน้อย ซึ่งน่าจะกลับมา ใกล้ๆกับสิ้นเดือนหน้านะครับคือกำหนดการเดิมเนี่ยมันก็จะมาช้ากว่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เทนฮากต้องการเนี่ยก็คืออยากให้นักเตะเนี่ยกลับมาสโมสรให้เร็วนะครับซึ่งมีการคาดว่าน่าจะให้กลับมาประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆนะครับประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณนั้นนะครับเหตุผลสำคัญก็คือเทนฮากเนี่ยอยากเพิ่มเวลาในการฝึกซ้อมในการเข้าใจระบบการเล่นในแบบของเขานะครับให้นักเตะแบบรีบเข้าใจแล้วก็รีบซึมซับนะครับ คืออาจจะมีเวลาเพิ่มไม่มากแต่ว่ามันก็คือเวลาที่ เราต้องใช้สอยให้มันแบบประหยัดที่สุดนะครับนอกจากการเตรียมทีมแล้วเนี่ยเทนฮากเนี่ยยังมีการกำหนดเส้นทางเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะอีกด้วยนะครับเทนฮากเนี่ยอยากให้แมนยูเนี่ยทำธุรกิจหรือว่าทำเรื่องของการโอนย้ายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะมีความเป็นไปได้นะครับ ซึ่งมันก็รวมถึงถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนถ่ายได้เร็วเนี่ยการเตรียมทีมให้มันลงล็อกมันก็จะเร็วตามไปด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าเรื่องของเป้าหมายเนี่ยนะครับตำแหน่งสำคัญเนี่ยก็เป็นตำแหน่ง ศูนย์หน้านะครับแล้วก็มิดฟิลด์นะครับนอกจากนี้อาจจะมีการมองไปที่เซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวาอีกด้วยนะครับที่ เรามีข่าวว่าบันบิซาก้าเนี่ย อาจจะโดนปล่อยออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะพอพูดถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาหรือว่าแนวรับเนี่ยนะฮะล่าสุดมีข่าวมาจากฝั่งของโปรตุเกสนะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าปอโต้ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดของอเล็กเตเลสเนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์ของอเล็กเตเลสอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเกิดเตเลสไม่ได้อยู่ในระบบการเล่นของเทนฮากหรือว่าส่อที่จะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เนี่ย ปอโต้ก็พร้อมที่จะกลับมาล่าตัวหรือว่าดึงตัวเตเลสไปร่วมงานกันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานกันออกมานะแต่ว่าข่าวมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็เตเลสเนี่ยคือสื่อส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้เล่นข่าวสหนักสักขนาดนั้นสื่อฝั่งอังกฤษนะไม่ได้เล่นข่าวในเชิงที่เตเลสเนี่ยจะย้ายออกหนักสักขนาดแบ็คขวานะครับซึ่งแบ็คขวาเนี่ยมันมีข่าวหนักมากๆที่ แมนยูจะมีการเปลี่ยนแปลงเทนฮากจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าแบ็คซ้ายเนี่ยข่าวมันเบาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาจจะลองใช้ดูก่อนหรืออาจจะซื้อก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันก็มีข่าวบางๆมาอยู่เหมือนกันว่า เตเลสเนี่ยน่าจะเป็นคนไปส่วนลุคชอเนี่ยมีโอกาสอยู่สูงนะครับแต่ผมมองว่าถ้าในมุมมองผมนะผมว่าน่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งแบ็กซ้ายเร็วๆนี้นะครับนะก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวจากฝั่งโปรตุเกสที่มีการรายงานกันออกมา ส่วนวันบิซาก้านะครับมีข่าว gossip ออกมาอีกกระแสหนึ่งนะครับออกมาว่าอารอนวันบิซาก้าจริงๆแล้วเนี่ย เขามีความใจสู้แล้วก็มีความต้องการที่จะอยู่กับสโมสร Manchester United ต่อไป แล้วก็ถึงขั้นที่อยากต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางสโมสรก็แจ้งไปว่าก็รอคุยกับเทนฮากก่อนซึ่งบางกระแสที่เป็นสื่อดังๆเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ได้บทสรุปแล้วเรียบร้อยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ย อาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาแล้วก็ถึงขั้นที่จะโดนปล่อยเลยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอดูกันแหละนะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าเกิดวันบิซาก้า มีใจสู้ลงซ้อมแล้วนะครับแล้วก็เล่นได้ตามรูปแบบที่เทนฮากวางกันเอาไว้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนใจในในวินาทีสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะครับเรื่องแบบนี้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดย้าย ก็มีหลายๆทีมในอังกฤษนะครับรวมทั้งมีทีมอย่างแอตมาดริดทีมนอกลีกนะฮะก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในรายของเฟรงกี้เดยองนะครับก็มีการปล่อยข่าวให้ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับจากเคอราดโรเมโรคนที่ปล่อยกระแสที่เฟรงกี้เดยองเนี่ยมีข่าวย้ายมาแมนยูมีโอกาสย้ายมาแมนยูนั่นแหละนะครับเป็นคนปล่อยข่าวแรกๆนั่นแหละ ซึ่งมีข้อมูลออกมาจากคนนี้อีกแล้วนะครับมีการระบุกันออกมาว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยเหมือนกับ มีการส่งสัญญาณการย้ายทีมค่อนข้างสูงแล้วนะครับ เดยองเนี่ยได้มีการให้รองเท้าหรือว่ามอบรองเท้าห้าคู่แล้วก็เสื้ออีกสามตัวให้กับแฟนบอลที่บาร์เซโลนานะครับ ซึ่งตัวของทางเดยองเนี่ยเหมือนกับพยายามบอกกับแฟนบอลที่อยู่บริเวณนั้นทุกคนนะครับว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะก็เป็นการเล่นข่าวแบบอ้อมๆนะครับเหมือนกับเป็นการบอกอะไรเป็นในหรือเปล่าว่าผมเตรียมย้ายแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นนะก็แสดงภาษากายแปลกๆนะครับ ส่วนในเรื่องของปอบ็อกบาเนี่ยนะครับดิแอตแลนติกมีการให้ข้อมูลกันออกมากับเรื่องของค่าเหนื่อยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ของป็อกบากับแมนยูนะครับ ตั้งแต่แมนยูเซ็นสัญญาป็อกบามาเนี่ย ในราคาค่าตัวแปดสิบกว่าล้านปอนด์เนี่ยนะครับประมาณเก้าสิบล้านแล้วกันซึ่งถือว่าเป็นสถิติของ สโมสรหรือว่าของโลกในตอนนั้นด้วยนะครับป็อกบาเนี่ยเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวของแมนยูครับที่ยังคงได้รับค่าเหนื่อยสูงในระดับ สองแสน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แบบเต็มจำนวนแม้ทีมเนี่ยจะไม่ได้เล่นใน รายการใหญ่ๆหรือว่า ถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็ตามแต่ว่าก็คือป็อกบาได้ค่าเหนื่อยเต็มๆโดยที่ไม่ต้องหักเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งนี้เนี่ยฤดูกาลหน้าผู้เล่นของ Manchester United เนี่ยเตรียมถูกปรับลดค่าเหนื่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากการที่ไม่ได้ไปเล่นในรายการใหญ่อย่าง ยู ซี แอล ซึ่งเป็นนโยบายที่เอ็ดเวิร์ดแล้วก็แมตต์จัดเนี่ย ได้ดำเนินการกันเอาไว้นะครับก่อนหน้านั้นแล้วก็เป็นการรับมือเกี่ยวกับ รายได้ที่ทางสโมสรเนี่ยจะลดลงด้วยคาดการณ์กันออกมานะว่าจะลดลงในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดผลงานยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับจากการที่ไม่ได้เล่น บอลยุโรปนะครับบอลถ้วยใหญ่แหละหรือไม่ได้ประสบความสำเร็จในการชูถ้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของอนาคตป็อกบาเนี่ยมันมีโอกาสย้ายทีมสูงอยู่แล้วซึ่งตอนนี้กระแสข่าวก็หนักไปที่ยูเว่นะครับแล้วก็ถึงขั้นที่เตรียมย้ายแล้วนะครับ รอเพียงแต่ให้แมนยูเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจเกมสุดท้ายก็คือคืนนี้นะครับก็น่าจะมีการประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเรื่องของการเซ็นสัญญาก็เรียบร้อยแล้วนะครับว่ากันว่ายูเว่ตกลงกันได้แล้วนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ